หยุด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  มีเรื่องให้ปวดหัวอีกแล้ว มีเรื่องแล้ว บ่าวชาญมีเรื่องมาหาปวดหัวอีกแล้ว มื้อนี้ หยุดมีเรื่องแล้วนำเสนอตอน ผงนัว <laughs> ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ผู้ใดรู้จักผงนัวผงชูรสแหน่ ยายต้อมจะมักกินผงชูรสผงนัวบ่
บ่มักก็ได้กินตั๊ว
<laughs> เป็นหยัง
เจ้าของเฮ็ดก็ใส่ ผู้อื่นเฮ็ดก็ใส่ให้กิน ก็ต้องได้กิน
ผู้ใดเฮ็ดก็ใส่ ผู้เจ้าของเฮ็ดก็ใส่ คนอื่นเฮ็ดก็ใส่ <laughs> ก็เลยต้องกิน เจ้าบ่ย้านผมร่วงบ่ เขาว่ากินผงชูรสเยอะแล้วผมจะร่วงนะ เขาจะว่าเนาะ ผู้เฒ่าว่า
ร่วงสิเฮ็ดจั่งใดแล้ว บ่แม่นมันแก้ไขดอก
มันสิบ่ร่วงเบิดประเทศบ่ คนกินเบิดประเทศ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วบ่แม่นเด้อพี่น้อง เอามาเว้ากัน อันนี้เป็นเรื่องจริงเด้ เอาเรื่องจริงมาพูดกันเด้เนี่ย ตามรายงานวิจัยของหมอบอกว่าไม่จริง กินผงชูรสไม่ได้ทำให้ผมร่วง ไม่จริง เป็นความเชื่อที่ผิด บ่แน่ใจว่าความเชื่อที่ว่ากินผงชูรสผมร่วงนี่มันมาจากไส คาดว่ามันมาจากโฆษณาสมัยยุคดึกดำบรรพ์ของประเทศไทย เขาเฮ็ดโฆษณาขึ้นมาเฮ็ดให้คนจำภาพนั่น สันนิษฐาน อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานเด้ คนก็เลยจำมาตลอดว่ากินผงชูรสแล้วผมร่วง ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว ไม่จริง ตืดๆ ตืดๆ บ่แม่นเด้อพี่น้อง กลายเป็นว่าผงชูรสเพิ่นเฮ็ดมาจากผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเด้ ทำมาจากสารสกัดจากมันสำปะหลังเนาะ แล้วก็บวกสารนั่นสารนี่ จนเกิดตกผลึกเป็นผงชูรส ผงนัวที่เฮาใช้ในปัจจุบัน มีสารที่ชื่อว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมต เป็นสารประกอบเกลือโซเดียม เป็นเกลือโซเดียมชนิดหนึ่งเนาะ บวกกับอะมิโนแอซิด ซึ่งเป็นส่วนประกอบของโปรตีน กลายเป็นว่ามันก็มีประโยชน์ส่วนหนึ่งเด้อ โซเดียม เขาใส่ผงนัวเฮ็ดให้เฮามีรสชาตินัวในอาหาร ทำให้เราเติมเกลือ เติมโซเดียมส่วนอื่นน้อย น้อยลง เพราะว่ามันมีความนัวแล้วแหม ก็บ่จำเป็นต้องเติมเกลือเติมน้ำตาลอีก แม่นบ่ยายต้อม คันยายต้อมเฮ็ดอ่อมมันนัวแล้ว ยายต้อมสิเติมเกลือเติมน้ำปลาอีกอยู่บ่ เติมปลาแดกอีกอยู่บ่
บ่ได้เติมแล้ว มันนัวเนาะ
แม่นบ่พี่น้อง กลายเป็นว่าผงชูรสมันก็มีประโยชน์ คือมันไปตัดให้เราไม่เติมโซเดียม เพราะว่ากินโซเดียมเยอะมันไม่ดีต่อสุขภาพ ไม่ดีต่อตับต่อไต ไม่ดีต่อไตที่ไปกรองเกลือกรองโซเดียมเนาะ ผงนัวมันก็เลยให้รสชาติอาหารมันนัวกลมกล่อม เราก็เติมเกลือ เติมโซเดียมน้อย เติมน้ำปลาน้อยลง เติมน้ำปลาร้าน้อยลง เห็นบ่ มันมีประโยชน์ซ้ำ แต่ว่าต้องกินในปริมาณที่พอเหมาะเนาะ ถึงมันจะสกัดจากธรรมชาติในส่วนหนึ่ง แต่มันก็ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่กินโดยตรงจากธรรมชาติ เพราะมันผ่านกระบวนการมา เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องอยู่ในความพอดีพี่น้อง กินให้มันพอดี <laughs> บ่แม่นว่า โอ้ย ผงนัวมันแซ่บมันหลาย ใส่มันเทื่อละเคิ่งซอง <laughs> หมู่เจ้าเคยเห็นร้านตำบักหุ่งร้านดังบ่ ข้อยบ่อยากเอ่ยชื่อดอก เพิ่นตำเป็นครกใหญ่ๆ น่ะ ข้อยว่าหมู่เจ้าฮู้จักอยู่ดอก <laughs> ใส่ผงชูรสเทื่อละ ห่วย บ่แม่น 10 อันเทื่อละเป็นกิโลน่ะแหม ถุงใหญ่ๆ เป็นโลน่ะแหม แต่อันนั้นเพิ่นตำแบบครกใหญ่เนาะ ตำหนึ่ง ตำครก 100 ถุงน่ะแหม ก็ระวังพี่น้อง กินหลายมันก็ไม่ดี ถึงมันจะไม่ได้เป็นอันตรายขนาดนั้น มันก็ไม่ได้ดี ถ้ากินเยอะมันจะเป็นอันตราย ถ้ามันเกินพอดีเป็นอันตรายเนาะ ความเชื่อที่บอกว่ากินผงชูรสแล้วผมร่วง ตืดๆ ไม่จริง เอามาแบ่งปันความรู้กันเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้แหละพี่น้อง พอได้เว้าได้ม่วนได้หัวกัน แบ่งปันสิ่งดีๆ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เราเอามาแบ่งปันกันมื้อนี้ เว้าเรื่องผงนัว ผู้ใดมักกินผงนัวก็กินต่อได้ แต่ว่ากินในปริมาณที่พอเหมาะเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแบ่งปันกัน มักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ